ปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็สนุกค่ะก็ก็ทุกคนก็
เออ
happy มีความสุข
เออมีรวมตัวกันทำอะไรยังไงให้เพื่อนบ้างไหมเอ่ย
เออ ก็มีแบบทำเค้กให้เป็นแบบเค้กใหญ่จัดเต็มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็แล้วก็ก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็แล้วก็ไปกันครบทุกคนคนเยอะอืม
แล้วส่วนตัวพี่เจนให้ของขวัญอะไรกับพี่เจนนี่บ้างอะคะ
เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะส่งไปให้ค่ะ
อืมเป็นเครื่องใช้หรือ
เชิญทุกท่านเลย
คือ
ว่าอะไร
นะคะโรงภาพยนตร์เจ็ดแล้วก็แปดตามตั๋วที่
วันนั้นน่ะเอาติดมือไปแต่คือแบบมันสายเกินไปที่จะให้เพราะว่าทุกคนก็แบบว่ากำลังสนุกกันอยู่
ถือไว้ในมือเลยอีกห้านาทีภาพยนตร์จะเริ่มแล้วยังไงถ้าสมมติ สามารถเดินทางไปได้ตอนนี้เลย
เป็นเครื่องประดับหรือว่าอะไรอะคะพี่
ก็จะช่วยให้การจราจรในทางเดินไม่ติดขัดนะคะ
เป็นเสื้อผ้าค่ะ
เชิญเลยค่ะที่โรงเจ็ดกับโรงแปด
แฟนจัดเต็มยังไงไหม
อะไรนะ
ใครที่มีตั๋วแล้วเชิญได้เลย
จัดเต็มยังไงกี่ชุดยังไงบ้าง
อุ๊ยไม่ขนาดนั้นก็เป็นของขวัญน่ะค่ะแล้วก็รวมตัวกันกับเพื่อนๆด้วยหารกันให้ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง
ภาพยนตร์ฉายสองทุ่มแบบไม่มีโฆษณาด้วยนะคะ ยังไงถ้าสมมุติว่า
เพื่อนเพื่อนพอหกคน
ใช่ค่ะ
เออเป็นชิ้นเดียว
เราไม่ติดอะไรตรงนี้เราไปเตรียมตัวดู
ใช่
อ่ะของเราล่ะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างความรักจะแต่งงานได้
หนังกันดีกว่า
โอ๊ยแต่งงานยังยังไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะก็แบบเรื่อยๆมีความสุขดีค่ะแต่ว่า
หลายๆคนก็เห็นว่ารักราบรื่นดีเขาก็เลยอยากจะลุ้นให้มีข่าวดีเร็วๆอะค่ะพี่
โอ๊ยขอบคุณมากค่ะแต่ว่ายังค่ะชคือช่วงนี้ก็แบบทำงานเยอะอืม
พี่เขามาแบบมาแยบแยบขอหรืออะไรอย่างงี้หรือยัง
ไม่ไม่เลยไม่
เจอกันบ่อยไหมคะแต่เหมือนเมื่อกี้เหมือนเห็นพี่พอมีถือช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีกับพี่เจนด้วย
เคยคุยกันไหมคะ
คอยอ๋อไม่ใช่คนนั้นคือน้องชายเขา พี่พ้องอันนั้นพี่พ้องค่ะเป็นของคุณเก๋นะคะ <laughs> เออก็ก็เขาฝากมาค่ะคุณพอฝากมา
อีกห้านาที ภาพยนตร์จะเริ่มฉายแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าสมมติว่า เราพร้อมเราเราเดินทางไปที่โรงภาพยนตร์กันเลยดีกว่าค่ะ
ได้คุยกันเรื่องแบบอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไปกันเถอะเดี๋ยว
ได้
อะไรนะ
มันเลทเอาเข้ารีบเข้าห้องน้ำจะได้
ได้คุยกันเรื่องข่าวเรื่องงานแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ดูหนังเพลินๆเชิญเลยค่ะ
ยังไม่ได้คุยค่ะไม่ได้เคยคุยเลยค่ะก็แค่แบบ
ไปกันเถอะพวกเรา
ไปงานแต่งคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่มีการแบบเออเราแต่งงานกันหรืออะไรอย่างเงี้ยยัง
พี่เจนน้อยใจไหมที่เขาไม่ได้คุยเรื่องนี้กับเราเลยอะ
ไม่ได้น้อยใจนะเจนว่าคือ ก็เราเราก็อยู่ของเรามีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วอะอย่างจริงๆแล้วการแต่งงานไม่ใช่จุดจบที่มันมันมันจะต้องเป็นจุดจบที่ดีเสมอไปหรือว่า หรือว่าชีวิตเราต้องได้แต่งงานทุกคนเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็ไม่ใช่คำตอบของชีวิตแต่ว่าตอนนี้คือคือไม่ใช่ว่าเจนไม่อยากแต่งนะแต่มันแค่ไม่ยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเอง
โอเคตอนนี้บางส่วนทยอยไปที่โรงภาพยนตร์เจ็ดแล้วก็แปดแล้วค่ะ ใครที่มีตั๋วเรียบร้อยแล้วมีที่นั่งเรียบร้อยแล้ว
คิดตรงไหนที่แบบเรายังไม่พร้อมหรืออะไร
เดี๋ยวเราขึ้นไป
ก็ยังไม่พร้อมด้วยทำงานเยอะ
รอชมภาพยนตร์ภวังค์รักกันด้านบนดีกว่า
คิดไว้ไหมคะว่าสักเท่าไหร่จะพร้อมอะค่ะ
เออแต่ไอ้คำเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าคำว่าพร้อมมันไม่มีคำว่าอยู่ตรงกลางว่าเออจะพร้อมตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะก็
เออ
เอาจังหวะเหมาะๆแล้วกันยังไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวเผื่อบางคนอยากอยากจะมีลูกแบบว่าเร็วๆเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเราคิดเรื่อง
ค่ะ ก็คือคือก็เจนก็ชอบเด็กนะก็แบบเล่นกับลูกเพื่อนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออวันหนึ่งก็คงอยากจะมีลูกเป็นของตัวเองอะค่ะแต่ว่าของแบบเนี้ยมันแบบมันมโนไปเองคนเดียวไม่ได้เนาะมันก็ต้องแบบดูดูความเหมาะสมหลายๆองค์ประกอบรอบด้านน่ะค่ะ
เพื่อนๆในกลุ่มมีเชียร์ไหมคะให้มีข่าวดีเร็ว
ก็เชียร์บ้างค่ะก็เชียร์ค่ะ
ๆค่ะ
พี่เจนกลัวไหมคะว่าถ้าเราแต่งงานช้าแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้เรามีลูกยากขึ้น
<laughs> เอ่อไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวตรงนั้นก็เรื่อยๆอยู่ยังไม่ได้คิดคือเหมือนแบบปัญหาที่ที่มันแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะมีลูกยากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาที่ยังมาไม่ถึงอะถ้าก็เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีเยอะด้วยที่ช่วยเรื่องผู้มีบุตรยากหรืออะไรก็ตามเออแต่ว่าเจนยังไม่ไปถึงจุดนั้นน่ะค่ะก็ยังไม่ได้คิด
ที่เรายังไม่แต่งนี้เป็นเพราะว่าเราต้องรอให้พี่พร้อมพี่ชายของพี่พร้อมแต่งก่อนหรือเปล่าคะแล้วเรา
อ่าตอนนี้นะคะภาพยนตร์กำลังจะเริ่มฉายในอีก
ค่อยแต่ง
สอง นาทีข้างหน้านี้แล้วนะคะ
เอ่อ พร้อมเป็นน้องชายเออพร้อมเป็นน้องชายก็ไม่ไม่ได้รอค่ะไม่ได้รอแค่ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองก็คือแค่ยังยังยังไม่ได้พร้อมยังเรายังไม่พร้อมแค่นั้นเอง
เชิญ ทุกทุกท่านนะคะที่มีบัตรอยู่ในมือค่ะ เชิญที่โรงภาพยนตร์ เจ็ดและ แปดได้เลยนะคะ ภาพยนตร์ฉายตรงเวลาค่ะ
ค่ะ แล้วพี่เจนคิดยังไงคะที่แบบเหมือนเพื่อนในกลุ่มจะฟันธงว่าต่อไปไลน์ต่อไปต้องพี่เจนแล้ว
คิวต่อไปเป็นเรา
เออเนี่ยแหละมันจะแบบว่าไม่ได้การก็ตรงเนี้ยแหละ
โดนกดดัน
เออ กดดันไหมคะ
<chuckles> ไม่จริงๆไม่ได้กดดันค่ะก็คืออย่างที่บอกตอนเนี้ยเจนยุ่งทุกวันน่ะเอ่อเจนทำงานเยอะมากบางทีวันๆหนึ่งผ่านไปเร็วมากลืมลืมลืมคิดถึงอะไรหลายๆอย่างไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามัวแต่ทำงานเยอะไม่ได้กดดันค่ะ
ค่ะทุกท่านคะภาพยนตร์ฉายตรงเวลานะคะเราจะไม่มีโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะกรุณา
ค่ะนี้จะไปเที่ยวที่ไหนยังไงกันบ้างไหมคะปีใหม่
อะไรนะคะ
เข้าโรงภาพยนตร์กันได้แล้วนะคะขอบคุณ
ปีปีใหม่วางแผนจะไปเที่ยวไหนยังไงกันนะ
ปีใหม่ปีนี้ยังไม่ได้วางแผนเลยแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วก็วางแผนไปว่าจะไปไหนไปไหนแต่ปีนี้ยังเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วสรุปทริปแก๊งนางฟ้านี่เคาะกันหรือยังคะว่าจะไปที่ไหนกัน
อยากจะไปเกาหลีกันคุณคริสเขาอยากไปมากเออแต่เขาเขามีเพื่อนที่แบบพาเที่ยวได้สนุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องดูอีกทีเพราะว่าแต่ละคนกว่าจะว่างตรงกันมันก็ลำบากมากเออใช่
ไปกันทั้งแก๊งเลยปะคะ
อยากจะไปกันทั้งแก๊งค่ะแบบไม่มีแฟนไปด้วยด้วยนะเออสามงสามีต้องทิ้งไว้ที่บ้าน
อ่า เป็นแก๊งสาวโสด เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่แต่ยังไม่ได้
หาเวลายาก
ยังไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นช่วงไหน
ยังยังค่ะเราก็ไม่อยากไปตอนหนาวมากอะเดี๋ยวมันจะหนาวเกิน
คือแบบไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกันแบบนี้นานแล้วเลย
นานแล้วนานแล้วค่ะนานมาก